จะมาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้มีคาเฟ่มาแนะนำนะครับบอกก่อนเลยว่าใครที่มีน้องๆหนูๆที่นี่เหมาะมากเพราะไม่ได้มีแค่อาหารอร่อยๆนะครับแต่ยังมีแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมทางธรรมชาติให้เด็กๆได้ร่วมสนุกมากมายที่นี่คือ G Farm Cafe and Gallery นะครับพิกัดก็จะอยู่ใกล้โรงเรียนชัยสิทธาวาสหรือว่าวัดบางนาอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์เข้ามาก็จะเจอที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายตัวร้านก็จะตั้งอยู่ในฟาร์มขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ8ไร่ในนี้ก็จะมีทั้งฟาร์มสัตว์เลี้ยงมีแปลงนาบ่อปลาแปลงผักออร์แกนิกมีฐานกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆได้มาปล่อยพลังกันด้วยนะครับที่สำคัญคือเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากสามารถเข้ามาดูสัตว์และให้อาหารน้องๆได้ก็จะมีทั้งเต่าบกมีแพะนะครับมีปลากระต่ายเป็ดไก่ห่านแล้วก็อีกมากมายครับถ้าชอบแนว adventure หน่อยก็จะมีสะพานเชือกมีบ้านต้นไม้มีชิงช้าแล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับค่ากิจกรรมคนละ390 บาทผู้ปกครองเข้าฟรีเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้ธรรมชาติเขาก็จะมีวิทยากรให้ความรู้พาเด็กๆไปตามฐานต่างๆนะครับเช่นกิจกรรมเรียนรู้เรื่องดินและปลูกผักสวนครัวปลูกเสร็จก็เอากลับไปดูแลต่อที่บ้านได้เลยกิจกรรมจับสัตว์จริงๆนะครับมีทั้งหอยกบปลาปูนาได้จับเป็ดอุ้มไก่กันสนุกสนานเลยครับจากนั้นก็จะเข้าไปเก็บไข่ในเล้านะครับเด็กๆก็จะต้องตามหาไข่เป็ดที่ซ่อนอยู่ในเล้าเก็บเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านให้คุณแม่ไปทอดให้กินได้เลยครับแล้วก็ไฮไลท์ก็คือนี่ครับกิจกรรมดำนาในแปลงสาธิตตรงนี้น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดำนาปลูกข้าวมีต้นกล้าให้ได้ทดลองปลูกกันจริงๆนะครับแต่ดูแล้วจะไม่ค่อยสนใจเรื่องปลูกข้าวกันเท่าไหร่นะฮะพอจ้องแต่จะเล่นโคลนกันอย่างเดียวเลยมีสะพานเชือกด้วยนะครับโอ้โหเป็นกิจกรรมสนุกสนานครับสุดท้ายก็เล่นโคลนกันตามสบายเลยครับวันนี้เด็กๆสนุกสนานมากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ต้องมาเติมพลังกันหน่อยเดินเข้ามาในคาเฟ่ของเขาที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับติดไว้บนหลังคาแอร์เย็นฉ่ำไปเลยครับบรรยากาศข้างในร้านก็จะอบอุ่นสบายๆเป็นห้องกระจกรอบๆเลยมองออกไปก็จะเห็นธรรมชาติสวยงามของตกแต่งในร้านก็จะเป็นรูปวาดต่างๆซึ่งพี่เจ้าของร้านก็เป็นคนชอบงานศิลปะก็เอามาสะสมไว้ที่ร้านนะครับเดินขึ้นไปด้านบนก็จะเป็น art gallery อีกมาดูเมนูอาหารกันบ้างครับที่นี่ก็ไม่ได้เน้นแค่กิจกรรมและบรรยากาศเท่านั้นนะครับอาหารก็อร่อยมีหลากหลายเมนูครับเริ่มกันที่เมนูแนะนำเลยนั่นก็คือเมี่ยงกลีบบัวที่นี่จะมีบึงบัวเยอะมากครับมองไปทางไหนก็จะเจอดอกบัวที่ใช้ก็จะเก็บมาจากในบึงนี่แหละครับนอกจากจะสวยแล้วก็มาห่อกินเป็นเมี่ยงอร่อยมากเอามาเด็ดเป็นกลีบๆใช้แทนใบชะพลูนะครับกินกับเครื่องหลากหลายมีทั้งมะพร้าวกุ้งแห้งหอมแดงพริกขี้หนูขิงมะนาวแล้วก็เม็ดบัวอบกรอบครับเกสรบัวก็กินได้นะครับน้ำจิ้มเมี่ยงจะหวานกลมกล่อมทุกอย่างมันเข้ากันมากชุดนี้ราคา180 บาทครับต่อมาอันนี้ไม่ใช่หมี่หยกนะแต่นี่คือผักบุ้งครับเพิ่งเก็บมาจากสวนเลยแต่ใช้ส่วนของลำต้นเท่านั้นเอามาทำเป็นเส้นๆเหมือนเส้นหมี่แล้วก็มาผัดชื่อเมนูหมี่หยกจีฟาร์มหรือว่าผัดผักบุ้งจีฟาร์มนะครับแต่ว่ามองไกลๆแล้วมันเหมือนหมี่หยกจริงๆนะฮะเป็นผัดผักบุ้งที่มีความกรอบแล้วก็รสชาติดีครับอร่อยและมีประโยชน์ด้วยกินเยอะๆช่วยบำรุงสายตานะครับจานนี้120 บาทแล้วก็จะมีผัดผักคะน้าจีฟาร์มใช้คะน้าจากสวนที่ปลูกเองเอามาผัดคะน้ากรอบรสชาติดีหอมเต้าเจี้ยวนะครับราคา 120 บาท ต่อมานี่คือเมนูปลากระพงลุยฟาร์มครับเป็นปลากระพงหั่นชิ้นเอาไปทอดเขามีแต่ลุยสวนนะครับแต่ที่นี่ลุยฟาร์มก็จะมีมะเขือเทศหอมแดงขิงมะนาวตะไคร้ใบมะกรูดผักชีซอยพริกขี้หนูนะครับผักพวกนี้ก็เน้นปลูกเองครับปลอดสารปลอดภัยแน่นอนเอามาปรุงเป็นน้ำยำแล้วก็เทราดลงไปบนปลาทอดปลาสดน้ำยำสามรสเปรี้ยวเค็มหวานนะครับกินกับผักสมุนไพรต่างๆที่เขาเลือกมาใส่มันเสริมรสชาติเข้ากันได้ดีครับจานนี้395 บาทเมนูปลากระพงอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือปลากระพงทอดคั่วไข่เค็มไข่เค็มที่เนี่ยก็จะใช้เป็นไข่แดงเค็มจริงๆไม่ได้ใช้ซอสหรือใช้ผงนะครับเอามาบี้บี้ให้มันยังเหลือพอเป็นชิ้นให้เคี้ยวเจอแล้วก็เอาไปผัดคั่วให้หอมไปกับปลากระพงน่ากินมากครับตัวไข่เค็มมันจะเคลือบไปทุกชิ้นของปลาทอดรสชาติก็จะเค็มๆมันๆนอกจากหมึกแล้วก็มีปลากระพงเนี่ยแหละครับเอามาผัดไข่เค็มแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันอร่อยนัวเข้มข้นครับจานนี้250 บาทต่อมานี่คือเมนูกระดูกอ่อนอบสับปะรดกระดูกหมูอ่อนที่นี่ก็จะถูกต้มมาจนเปื่อยแล้วนะครับจากนั้นก็เอามาผัดคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานนะครับใส่สับปะรดลงไปด้วยแล้วก็ตักเสิร์ฟในลูกสับปะรดโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับรสชาติเปรี้ยวหวานหอมสับปะรดกระดูกหมูนุ่มกินง่ายถูกใจเด็กๆแน่นอนครับเมนูนี้250 บาทแล้วก็จานนี้คือยำส้มโอครับเป็นแบบโบราณเลยนะครับก็คือจะใส่มะพร้าวคั่วใส่กุ้งแห้งป่นแล้วก็จะมีพริกขี้หนูหอมแดงถั่วลิสงนะครับจานนี้160 บาทแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมจีนน้ำยาปูที่นี่ทำอร่อยมากพวกเครื่องแกงเขาจะทำสดใหม่เลยนะครับเอาไปปั่นใส่เนื้อปลาแซลมอนเพื่อเพิ่มความเข้มข้นมีเนื้อปูเป็นชิ้นๆด้วยรสชาติก็เข้มข้นเลยครับมีทั้งความเผ็ดความหอมกระชายนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมจีนและผักสดชุดนี้190 บาทครับอาหารดีนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งเครื่องดื่มร้อนๆแบบนี้นะครับก็จะมีอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดาครับเปรี้ยวซ่าหวานเย็นชื่นใจแล้วก็แก้วนี้เป็นชาสองใจครับเป็นชาเขียวกับชาไทยเสิร์ฟแยกชั้นกันมาในแก้วเดียวกันนะครับอันนี้จะได้2รสชาติในหนึ่งเดียวแล้วก็นี่มาทั้งลูกเลยครับเป็นแตงโมปั่นใช้เนื้อแตงโม 100% ครับเอามาปั่นแล้วก็เสิร์ฟมาเย็นๆในลูกแตงโมราคา90 บาทครับ G Farm Cafe and Gallery เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะครับหยุดทุกวันจันทร์คาเฟ่ที่ดีมากๆสำหรับครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญใกล้ๆกรุงเทพไม่ต้องไปไกลด้วยนะครับพิกัดและรายละเอียดดูต่อในคอมเมนต์ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ